สวัสดีครับลงนวมบอย EP ใหม่ครับ คราวนี้เราท้านักสู้ที่เรียกว่าเก่งที่สุดในประเทศ 2 คนครับ เราได้รับเกียรติจากคุณเพชรทนง แล้วก็คุณซุปเปอร์บอลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่ The Art of Boxing Academy นะครับ ดีใจมากๆที่มีสองคนนี้มา เป็นสมัยก่อนตอนที่บัญชาเมฆยังอยู่กรุงเทพเนี่ยซ้อมด้วยกัน
ใช่ครับผม
ซ้อมกับพี่บัวขาวด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือมี3คนเป็นหัวโอ้โหหอกหลักเลย
<laughs> ประมาณนั้น
เราไปเป็นลูกน้องพี่บอล
แผนต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างครับอนาคตต่อจากนี้
จริงๆแผนต่อจากนี้ก็คือตั้งเป้าหมายว่าจะชิงแชมป์รุ่น 65 กิโลนะครับของ ONE Championship ทีนี้ก็เตรียมตัวแล้วก็ฟิตร่างกาย
เป็นมวยไทย
เพื่อชิงแชมป์เป็นคิกบ็อกซิ่งครับผมต่อยแค่คิกบ็อกซิ่งครับ
อ๋อมวยไทยยังไม่ได้ต่อย
คือผมไม่ชอบชกมวยไทยครับ
เย่
<laughs> เพราะว่าจริงๆมันใช้นวมค่อนข้างเล็กผมรู้สึกว่าหน้าผมมันบอบบางครับผม
ขอให้ได้มีโอกาสลุยต่อครับ
วันนี้เลยต้องมาเตรียมตัวฟิตซ้อมที่นี่ก่อน
ไม่ได้
มา warm ก่อน
เห็นในโซเชียลว่าพี่เพชรจะลงไปพาพี่บอลไปทำโค้ชที่อเมริกา
ใช่ครับเพราะจริงๆพวกเราเนี่ยตั้งใจที่จะบอกว่าอยากจะเผยแพร่คือศิลปะมวยไทยเนี่ยให้ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยได้รับรู้ว่ามวยไทยเนี่ยมันสวยงามแค่ไหน
หลังจากช็อตเตะกล้ามหักช็อตนั้นเนี่ยพี่บอลก็กระโดดขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์ของประเทศเราเลยนะ
แผนการต่อไปแหละครับผมก็ป้องกันแชมป์ให้ได้ก่อนเสร็จแล้วก็ไปชิงแชมป์มวยไทยให้ได้
ให้ได้
แล้วก็พอชิงแชมป์มวยไทยได้แล้วในมวยไทยมีคนแบบแข็งๆไม่เยอะ ใน ONE Championship นะครับ
ตอนนี้ใครเป็นแชมป์อยู่ที่รุ่นพี่อะ
เพชรมรกตครับเพชรมรกตเพชรยินดี
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถ้าผมเป็นแชมป์ได้แล้วผมแบบอาจจะป้องกันแชมป์ครั้งสองครั้งแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่เริ่มไม่มีคู่ชกแล้วผมก็จะ
อาจจะไม่มีความตื่นเต้นแล้ว
ผมก็จะ
ก็ยกค่ายไปตีเลย
ยัง
ยัง
สู้พี่โบ๊ทไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่โบ๊ทกระทืบเอา
นี่ไง
เนี่ยไปหาเรื่อง
ผมหยอกเล่นนะครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับกีฬาก็คือกีฬาครับครูเกดีกว่าครับเพราะเป็นไวรัลมากๆเลยนะผมก็เป็ดก็ไปเจอมาแล้วโดนครูเกเขาปาดีผมเยอะครับแต่เล่นแล้วผมหมดหลอดครับ
จริงๆ จริงๆเขาใจดีนะครับเขาเป็นคนใจดีเขาไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือน
ใช่
ในคลิปอะ
ในภาพลักษณ์ของเขาแหละครับแต่ว่าด้วยความแบบ inner เขาเยอะ แบบ energy เขาเยอะแล้วเขาแบบเขาจะพยายามแบบ push ให้เราเก่งกว่าเดิมให้เราแข็งแรงกว่าเดิมให้เรามีแรงกว่าเดิมอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมอะต้องการตรงนี้ผมก็เลยไปซ้อมกับเขา
แล้วปกติตามรายการลงนมบอยเนี่ยเราจะเรียกนักมวยอาชีพที่กำลังได้รับความนิยมมา
ลองดูพวกเรา
ลงนมกับพวกเราแต่วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราสู้ไม่ได้ผมก็เลยต้องขออนุญาต
สู้ได้ต้องลอง
ไม่ได้ ผมยังไงก็ไม่ได้ต้องจุดธูปครับแล้วก็เรียกพวกผมมา
อ้าวเหรอมีพวกด้วยเหรอ
ผมพวกครับขออนุญาตเรียกพวกผมก่อน
ตายแล้ว
มาชิมมา
ดูในกระจกแล้วเงาหัวตัวเองไม่มีไม่รู้ว่า
พวกเราสู้ไม่ได ผมกับเป็ดสู้ไม่ได้แน่นอนผมเลยลากคนนี้มาครับครูตองเนี่ยที่ผมรู้จักพี่เพชรทนงครั้งแรก สู้บอลด้วยครั้งแรกเพราะว่าผมรู้จักครูตองก่อนแล้วครูตองบอกว่าเนี่ยโดนสองคนที่อัดมา ผมก็แบบ
ใครอัดกูตองแล้วอ่ะ
เพราะครูตองอัดพี่เป็นมดเลยนะแล้ววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามีกรรมการสุดสวยนะครับน้องป่านครับเราจะต่อยกันสามยกก่อน
ผมอยากซัดพี่เป้ก่อนผมอยากซัดพี่เป้ก่อน
เจอพี่ตองก่อนเจอพี่ตองก่อน
ซัดพี่เป้ก่อนนี่แหละ
เล่นแรงเล่นแรงจริงทำไมน่ากลัวขนาดนี้เลยวะ
อ๋อพอใส่เขาแล้วมันโหดร้ายเองมันดุเอง มองไม่ทันเลย ถ้าผมจะบอกว่าผมเล่นแรงผมก็บอกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อันไร
มา
เดี๋ยวลุกเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้
ไม่รู้ช่วยยังไง น้องเอาเลย พี่ตองช่วยหน่อย พี่ตองช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยแล้ว ไปล็อกหน่อย
เอาอะไรมาสู้หน่อยเสียชื่อพี่เอหมด
จะเป็นหนึ่งนาทีที่จดจำไปตลอด เซ็กนับเลยครับ สองกรรมการที่ไม่ช่วยแล้วไม่มีเซฟกันเลย 5 6 7 8
ตัว
นั 1 2 3 4 5 6 7
โอ้ย
MMA แล้วครับ
โอ้ย
เอาพี่เขาเล่นเป็นเหรอพี่
โอ้ย แอบไปมานานแล้ววันนี้
อ๋อ
เขาเคยกระโดดทำมาบอกบัวขาวเนี่ยท่านี้
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดบิวต์ครับ MMA เป็นโมเมื่อไหร่ครับทำไมครับ เหนื่อยแทนพี่เป้
เก่งไหม เห็นไหมพี่
นี่ครับที่เขาเรียกว่าพลีกายตายยอมตายเพื่อรายการ
ผมไม้แรกบุกแล้ว
สองชั้นได้ไหม โอ้ย เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวใส่นมอยู่พี่เอาเลยไม่มีนิ้ว
วันนี้ขอบคุณเพชรทนงมาก ขอบคุณมาก
ไม่พี่ผมว่าเขาเป็นนักมวยอาชีพอ่ะ
เป็ด
ครับพี่
มึงเป็นไงล่ะอยากได้ลงทุนหนักๆได้ละ
หนัก
แล้วว่าเรียกให้ถูกคน
ได้หนักปะ
หนักที่พี่
ขอบคุณมากพี่เพชรขอบคุณมาก
ครับ
เดี๋ยวเราขอส่งตัวแทนก่อน
อ๋อใครครับ
พี่บอล วันนี้ก่อน จอม
ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ย รู้จักก่อนเลย
โอ้ย พี่ต้องเอาหน่อย พี่ต้องเอาโอ้ยหน้าลงพื้น โอ้ยยืนสู้สู้ไม่ได้พี่ต้อง ยืนสู้สู้เขาไม่ได้
รู้จักจริงวะน่ะ
เขาสนิทกันนะครับ คนที่ดูอยู่นะครับอย่าไปสนิทกับเขาเด็ดขาดนะครับอันนี้ผมแนะนำอันนี้เขาสนิทกัน
โอ้ย ใจเย็นใจเย็น
สู้หน่อยพี่ต้องสู้หน่อย
โอ้ย พี่ต้อง โอ้ยตองเต็มเลย
พี่ต้องสู้หน่อย
โอ้ย ผมว่าเตะห้าหนึ่งครับพี่ สามหกไม่อยู่ครับ
เฮ้ย
เลือกรับมือพี่
ดีแล้วคือมีคนช่วย เอาแล้ว เอาแล้ว
เขามีของ
หมดเวลาของ
กรรมการอ่ะถ้าพี่โดนเยอะเข้าขวานเลย
ไฟแดงครับ
ใช่ไป
เพชรทนงเพชรเฟอร์กัสครับเฮ้ เฮ้ย ทีมโมเนี่ย
ของเนี่ย
ลงตัวแล้ว เอาละ
ใจ
เออ เรียนมาแสบ
รวมครับ
ไปซ้อม
ซ้าย
ไม่อยากให้เสียชื่อเว้ย
เสื้อโคตรเท่เลยข้างหลัง
แต่เสื้อชอบต่อยด้วยต้นบัตร
โอ้ย
ผมบอกแล้วว่าเรียกผิดคน
โดนไข่
ขวาครับขวาออกขวา ได้
เฮ้ยเฮ้ยโดนเขาอยู่ที่ได้อยู่เห็นป่ะโอ้ย ลงไปเหรอ เฮ้ย เมื่อมวยปกติเราสู้ไม่ได้ เราจะให้คนหนึ่งในทีมนี้เขามี2คนใช่ไหม
ได้2 คน 1 คน
ปิดตา
ปิดตาด้วย
ปิดตาแล้วต่อยกับน้องป่าน2 นาที2 นาที เริ่มครับ
พี่ว่ามาก่อนพี่
เขาให้ต่อยมวยพี่โอ้ยเฮ้ย โคตรเอาอ่ะป่านโคตรเอาอ่ะขวาขวาขวาเฮ้ยป่านโคตรเอาอ่ะ ป่านโคตรเอาอ่ะ
นี่นินจาเขาบอกนี่เอาใจเฮ้ยนินจาเนี่ย เฮ้ย
หมุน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 
เฮ้ย
ตอนแรกตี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 
เพื่อนพี่แอบต่อยพี่อ่ะ
เขาอยากเป็นนินจาเขาเร็วมากอ่ะ ตามไม่ทันอยากเป็นนินจา
ขอบคุณมากครับลงมาไว EP นี้สุดยอดมากนะครับขอบคุณพี่ปายจากonechampionshipด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับรับรองว่าเราจะไป
ต่อยกับใครดีพี่
โดนอัดให้ทุกคนดู
ให้ผมแนะนำสักคนไหม
ใครครับพี่
ผมคิดก่อน
เดี๋ยวพูดชื่อโมขามานะ
ไม่อยากไปเลยครับเจ็บตัว ผมยังไม่กล้าเล่นด้วยเลย
ผมโดนไปแล้วเรียบร้อย ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ